ถ้าใครหานะกระบะปีใหม่ไม่น้อยนะผมแนะนำเลยคันนี้เลย ดูที่จอนิดนึงนะ คันนี้อย่างที่บอกนะไมล์แค่24,000เท่านั้นรถปี 21 ด้วยไมล์24,000ถือว่าใหม่มากๆ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท หรือถ้ามาจากไลฟ์ผมหรือคลิปผมเนี่ยนะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วย สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือ 2 รถสวย pcccar ราชพฤกษ์นะครับวันนี้มีกระบะมาแนะนำอีกคันนะครับเป็นคันนี้เลยเป็นกระบะตัวตึงเลนขวาเลยนะครับวัยรุ่น Isuzu นี่ห้ามพลาดเลยเป็น Isuzu นะครับ Space Cab 1.9 DDI นะตัว S นะตัวนี้นะครับสวยๆอย่างนี้เลยได้สีขาวทั้งคันนี้เลยนะบอกเลยคันนี้คนเอาไปแต่งเยอะมากนะก็เท่มากๆด้วยนะครับเริ่มจากกระจังหน้าเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาแล้วก็มีไต Isuzu โครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไฟหน้าใสๆอย่างนี้ไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะล้อนะครับล้ออันนี้เป็นล้อขอบ 15 กันไปเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวข้างรถติดเรียบร้อยแล้ว กระจกด้านข้างเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย แต่สวยมากนะครับ ถือว่าตัวนี้นะเอาไปแต่งเนี่ยคนเอาไปแต่งเยอะมาก แต่งสวยแต่งเท่กันได้เลยนะ สติกเกอร์ Space Cab ยังอยู่ครบเลยนะครับ เป็นรถ cab อีกตัวนะที่แบบว่า ใช้เขาเรียกนะใช้ทำงานทำมาหากินก็ได้หรือไปกับครอบครัวได้ว่า cab นี่นั่งสบายมากๆ ที่จับนี่เป็นคาร์บอนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดด้วยสีดำอย่างนี้เลยเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับนี่เปิดได้ดูเลยโอ้โหถือว่าเหนียวมากเพราะไมล์แค่20,000เท่านั้นนะคันนี้กระบะใหม่ๆกันเลยนะครับผมนี่รูยังกลมคมกริบเลยนะได้ปี 21 อย่างนี้เลยนี่ cab ก็เปิดง่ายนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับไม่มีการแกะการถอดนะครับ ดูนะฮะดูเบาะครับกว้างมากนั่งสบายมากๆเลยได้เบาะหนังด้วยนะครับข้างหลังนะครับตัวนี้นะฮะถ้าใครสนใจนะกระบะปีใหม่ๆนะปี 21 ไมล์20,000เนี่ยต้องคันนี้เลยนะครับนี่เรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับไฟท้ายก็สไตล์ Isuzu เลยฮะนี่สติกเกอร์ DDI ยังอยู่ครบนะครับผม Isuzu D-MAX อยู่ครบหมดนะครับไม่มีการแบบว่าหายไปเลยนะตัวอักษรนะครับผมนี่อันนี้ตัดด้วยสีดำทั้งคันอย่างนี้เลยเดี๋ยวเปิดดูแบบ liner เลยนะครับผม นี่ครับพื้นกระบะยังใหม่ๆไม่มีรอยแบบว่าขูดอะไรเลยนะยังถือว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเลยเป็นกระบะไมล์น้อยที่ไม่ค่อยได้ใช้งานเพราะถ้ากระบะที่ใช้งานหนักๆเนี้ยต้องมีรอยขูดรอยอะไรเหล็กอะไรตรงนี้แล้วนะครับอันนี้ถือว่าสภาพดีมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกข้างกันบ้างนะครับ ไปดูเม็ดอาร์คกันเลยนี่ที่จับของแต่งครบคันนะครับเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับเป็นสีดำอย่างนี้เลยนี่ดูเม็ดอาร์คกันเลยนะฮะ โอ้โหเหนียวมาก นี่ครับรูยังกลมเรียงตัวกันสวยงามมีพอรับประกันเลยไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนถ้าชนหนักนี่ต้องเบี้ยวแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะ นี่น็อตเนิร์ดยังเดิมๆจากโรงงานนะไม่มีการแกะการถอดฝาประตูแคปเลยนะครับผมแล้วบอกเลยว่าข้างในใหม่กว่านี้เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันเลยนะครับ เราก็ไปอยู่ภายในรถของเจ้า Isuzu คันนี้แล้วบอกเลยข้างในนี่สวยมากๆเป็นสีดำเลยนะครับนี่ดีไซน์เขานี่สีดำอย่างนี้เลยมีช่องเก็บของให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเบาะได้เป็นสีดำอย่างนี้เลยนะสวยๆใหม่ๆไม่มีรอยขาดเลยนะครับผมมาดูด้านคอนโซลบ้างนะครับไฟผ่าหมากให้อยู่ข้างบนเรียบร้อยกดใช้งานได้ปกตินะครับมีเครื่องเสียงให้เรียบร้อยมีจอแสดงผลนี่เปิดใช้งานได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับปกติเลยนะถ้าใครหานะนี่เปิดเพลงให้ฟังกันเลยนะครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับแล้วก็นี่มีที่ช่องใส่เสียบ USB AUX ให้แล้วนะครับ แอร์ก็เป็นแบบ manual ปรับใช้งานได้ง่ายนะ มีตาสัญลักษณ์บอกนะครับผมมี AC มีหมดครับไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังนะครับ ช่องเสียบเขาเรียกนะ power outlet ก็มีให้ และที่สำคัญกระบะตัวนี้นะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ มีระบบลงลาดชันก็มีให้ด้วยนะครับ ก็คือเกียร์ออโต้นะถ้าใครขับขี่ในเมืองนะ ใช้งานในการขนของหรือส่งของเนี่ยมันก็สบายกว่าเกียร์กระปุกอย่างแน่นอนครับ เพราะไม่เมื่อยขาแน่นอนไม่ต้องเข้าคานนะครับ ผมแนะนำนะครับขับชิวๆมีบวกลบให้เพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ด้วย ช่องเก็บของก็มีให้แล้วนะ มีที่วางแก้วน้ำอย่างนี้นะครับ ที่เก็บของใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะครับผมนี่พวงมาลัยก็หุ้มหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูที่จอนิดนึงนะ คันนี้อย่างที่บอกนะ ไมล์แค่24,000เท่านั้น เออ รถปี 21 ด้วยไมล์24,000ถือว่าใหม่มากๆกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยผมยังสัมผัสได้เลยนะกระจกข้างเป็นออโต้ใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ครับใช้งานของบอกเลยคันนี้เป็นกระบะที่ปีใหม่ไมล์น้อยอีกคันหนึ่งนะ ถ้าใครหานะกระบะปีใหม่ไมล์น้อยนะผมแนะนำเลยคันนี้เลย ไฟเฟยใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างนะ ข้างหลังก็นั่งสบายกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ นี่เป็นของ D-Max แท้ๆเลยนะ มีโลมีตา D-Max อยู่ที่เบาะเลยนะครับ ก็บอกเลยคันนี้นะ ออกรถจัดรถออกรถฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท แล้วก็ไปดูส่วนตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Isuzu คันนี้แล้วนะ บอกเลยก่อนไปดูเครื่องยนต์เรามาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ ดูจากเริ่มจากน็อตเลยนี่น็อตยังเดิมๆนะไม่มีรอยแกะเลยนะเม็ดอาร์คยังเรียงตัวสามเหลี่ยมครบอย่างนี้เลยนะครับรูยังกลมคมกริบอย่างนี้เลยนะครับแล้วบอกเลยแผ่นเพจนี่ยังตึงๆอยู่เลยเพราะคันนี้มั่นใจได้เลยนะ ปี 21 แล้วไมล์20,000เนี่ยรับประกันเลยนะที่ร้านเราไม่มีรถชนหนักไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้100%เลยนะครับมีรับประกันให้ด้วยมี warranty จากศูนย์ให้ด้วยนะเพราะคันนี้ปีใหม่เข้าศูนย์ได้ปกติเลย เครื่องยนต์ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI เรียบร้อยแล้วนะค่อนข้างแรงนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะ ถ้าใครหารถแบบว่าเอาไปแต่งได้เอาไปเขาเรียกนะไปใช้งานประหยัดน้ำมันผมแนะนำเลยว่าเป็นเครื่องดีเซลนะครับถ้าใครสนใจนะออกรถตอนนี้นะก่อนสิ้นปีนะจัดโปรไปเลยนะ ออกรถแค่0 บาทนะก่อนวันที่ 25 นี้นะขับฟรีไปเลย 120 วันนะหรือถ้ามาจากไลฟ์ผมหรือคลิปผมเนี่ยนะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วย หรือท่านใดนะที่อยู่ต่างจังหวัดอยากหากระบะไปใช้ในเข้าสวนเข้าไร่ หรือเอาไปขับเที่ยวกับเพื่อนๆ หรือมีแฟนอยากเอารถไปแต่งโชว์แฟนไปรับแฟนนะคันนี้นะก็จัดไฟแนนซ์ได้ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์นะเซ็นถึงหน้าบ้าน แล้วมีบริการส่งรถฟรีด้วยถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะเพราะคันนี้ออกฟรีดาวน์ได้เลยนะถ้าใครสนใจอยากอยู่แถวนนท์อยู่แล้วอยากมาลองขับกระบะคันนี้นะครับมาลองได้ที่ PCC คาราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะตรงข้ามมังกรฟ้าใครมาไม่ถูก add ไลน์มานะครับเดี๋ยวส่ง GPS ได้เลยหรือโทรมานะครับถ้าใครสนใจต้องรีบมาจับจองนะเพราะว่ากระบะคันนี้ใหม่มากๆไมล์แค่20,000ปี 21 อีกนะครับบอกเลยถ้าใครชอบนะต้องรีบมาจับมาจองกันเลยนะแล้ววันนี้นะถ้าใครนะดูคลิปนี้นะถูกใจนะฝากนิดนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนิดนึงนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปหรืออยากให้รีวิวรถคันไหนในร้านนะครับไปดูในเว็บดูอะไรมาอยากให้รีวิวรถคันไหนอยากซื้อคันไหนนะบอกกันเข้ามาได้นะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับ